สวัสดีครับผมอาร์ต4ดั้งกับ 5 ทีกับหมากล้อมนะครับผม อันเนี้ยเป็นเกมที่พัฒนาการมาจากของในเกมที่แล้วที่เรามาคุยกันไว้นะฮะซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากบริเวณนี้นะครับผมซึ่งเขาเองก็สามารถทะลุทะลวงลงไปทำลายอาณาเขตพื้นที่บริเวณนี้ของสีดำได้ แล้วดำเองก็สามารถที่จะลอดกลุ่มนี้ไปได้แล้วก็นะฮะตรงนี้ก็ได้กินเม็ดเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นรูปแบบนี้ออกมานะฮะซึ่งตอนนี้เป็นตาของสีขาวนะครับผม ในตอนนี้เองเนี่ยผมอยากจะให้ ทุกคนได้สัมผัสถึงการบุกเข้าไปที่จุด 3-3 ของมุมนะฮะคือเม็ดนี้นะคือเม็ดนี้นะผม เม็ดนี้เนี่ยเป็นเม็ดที่เจอบ่อยแล้วก็เป็นเม็ดที่เจอกระทั่งแบบตั้งแต่8คิวยัน8ดั้งนะฮะจน9ดั้งเนี่ยเม็ด44แล้วโดดเข้าไป33เนี่ยเป็นเม็ดของการขโมยบุกมุมที่เจอบ่อยนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรูปพื้นฐานที่สุดเลยที่ควรจะต้องรู้เอาไว้หนึ่งรูปนะครับผมจะเรียกว่าจำก็ได้นะแต่ว่าจริงๆผมไม่ได้อยากจำตอนนี้ผมจะมาสอนถึงแนวคิดของการบุกมุมทั้งคนบุกและคนป้องกันนะครับผม พอ44เนี่ยบุกเข้า33เนี่ยนะครับผม ดำเองเนี่ยก็มีทางเลือกอยู่2ทางนะครับผม คำว่า2ทางก็คือไม่ปิดทางนี้ก็ปิดทางนี้2ทางนี้เท่านั้นไม่มีการปิดเม็ดนี้แล้วก็ไม่มีการปิดเม็ดนี้นะครับผมหลายๆครั้งเนี่ยผมเจอเนี่ยนะคนเล่นเนี่ยพอบุก33ก็ไปปิดเม็ดนี้ปิดเม็ดนี้มันเหมือนกับ เขาเรียกไง <coughs> มันเหมือนกับเวลาประเทศเนี่ยมันต้องการจะขยายพื้นที่ข้างในสมมติว่านี่เป็นประเทศหนึ่งนี่ประเทศหนึ่งมันต้องขยายตัวเองออกแล้วมาชนกันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันต้องพยายามกดให้อีกฝั่งเนี่ยกดไปลึกๆไม่ใช่พออีกฝั่งมาเข้ามาหาเราแล้วก็ถอยอีกฝั่งก็ถอยนะฮะแบบเนี้ย อารมณ์ของหมากเม็ดนี้เป็นแบบนั้นนะฮะไม่งั้นก็ต้องคือไม่งั้นก็ปิดเม็ดนี้ไม่งั้นก็ปิดเม็ดนี้แต่การปิดเม็ดนี้เนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นพื้นที่ของสีขาวแล้ว พอบริเวณนี้เป็นพื้นที่ของสีขาวเนี่ยนะผมก็หมายความตรงนี้มันเป็นเขตที่ ชนกันปะทะกันนะเพราะฉะนั้นชนกันปะทะกันเนี่ยนะผมก็ต้องขยายตัวเองตรงนี้ก็ต้องมองว่าอ๋อตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่สีดำละนะฮะสมมติถ้าปิดเลือกปิดจากด้านนี้นะเลือกปิดจากด้านนี้ก็น่าเป็นพื้นที่สีดำละ นะผมน่าปิด เพราะฉะนั้นต้องชนบีบเข้าไปให้ลึกที่สุดนะก็คือบีบเม็ดนี้นะต้องบีบเม็ดนี้นะแล้วก็ไม่ใช่ไปบีบเม็ดนี้ด้วยนะครับผมจะไปบีบเม็ดนี้อันนี้เขาผ่าออกมากันเป็นเม็ดนี้เขาไปตายอยู่ใน ตายอยู่ในข้างในนะอันนี้ผมเคยบอกแล้วนะว่าเวลาถ้าอีกฝั่งนึงอยู่ที่เส้น3ปุ๊บเราไปเส้น2แล้วเรากระโดดเข้าไปตัดอันนี้เข้าไปตายแน่นอนนะผมเพราะฉะนั้นต้องปิดไม่ทางนี้ก็ทางนี้นะผม ในตอนนี้เองเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้ปิดจากทางนี้ดูนะแต่รูปนี้จริงๆปิดได้ทั้งสองฝั่งนะผม รูปเนี่ยจริงๆนะถ้าเกิดเราไม่ได้คำนึงถึงสถานการณ์ ด้านนอกทั้งฝั่งนี้และฝั่งนี้นะผมเราคำนึงถึงตรงกลางนี้อย่างเดียวเลยนะผม เปรียบเสมือนมันเป็นรูปกระจกกระจกคือไม่ซ้ายก็ขวานะปิดด้านนี้กับด้านนี้ก็มีผลเท่ากันนะผมเพราะฉะนั้นเรียกว่าดำปิดด้านนี้ ขาวเองก็ต้องออกจากด้านนี้นะฮะถ้าดำปิดด้านนี้ขาวด้านนี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยดำก็จะเริ่มที่จะเบียดนะครับเบียดแบบนี้ กดให้เขาลงไปต่ำๆนะครับกดให้เขาลงไปต่ำๆซึ่งขาวเองเนี่ยนะผม มีทางเลือกอยู่เพียงแค่ทางเดียวก็คือต้องเบียดข้างล่าง นะแต่หลายๆ ครั้งเนี่ยผมมาไปเจอพวกแบบประมาณแบบคนจะสอบผ่าน8จะสอบ8คิวเนี่ยพวกดั้งหรือพวกประมาณระดับคิวสูงๆเนี่ยเขาจะตัด ซึ่งตัดเป็นนี้เป็นเม็ดที่ไม่ดีนะผมเป็นเม็ดที่ไม่ดี ที่ไม่ดีเนี่ยเพราะว่าเราดูกันก่อนที่ไม่ดีเพราะว่าขาวเนี่ยไอ้สำหรับดำเนี่ยนะผมดำตอนเนี้ย สองเม็ดนี้กับเม็ดนี้เม็ดไหนอ่อนแอกว่ากันครับก็คือเม็ดนี้เพราะพอเม็ดนี้อ่อนแอกว่าเนี่ยเราก็เสริมกำลังเม็ดนี้ออกไม่ต้องไปอัตลิไม่ต้องอะไรเขานะฮะเวลาตัดกันเนี่ยนะการไปอัตลิเขาเนี่ยเป็นการช่วยเขา หมากล้อมเนี่ยนะฮะจริงๆสุดท้ายเราแพ้ไม่ใช่แพ้เพราะเขาทำอะไรหรอกแพ้เพราะเราแพ้ภัยตัวเองเราไปช่วยเขาถ้าไม่ต้องช่วยเขายืดออกเฉยๆนะฮะแล้วดูครับ สองเม็ดนี้ของขาวก็เริ่มมีปัญหาอาจจะตายสองเม็ดนี้ของดำเนี่ยนะผมมีทิศทางที่จะหนีออกไปด้านนอกเยอะนะผมเพราะงั้นสองเม็ดนี้อันตรายมากที่สุดนะเม็ดนี้ตัดไม่ดีนะเม็ดนี้ตัดเนี่ยถ้าเกิดไปอัตลิคนไม่รู้เรื่องนะฮะไปอัตลิยืดขึ้นนะครับผมแล้วเดี๋ยวเม็ดนี้ก็จะตายก็ต้องเชื่อมเสร็จปุ๊บพอนี้พอเบียดเสร็จปุ๊บเนี่ยทีนี้มันกลายเป็น ปิดไม่ได้ปิดจะโดนกินนะฮะสองเม็ดนี้โดนกินนะครับผมเพราะฉะนั้น การไปอัตลิอะไรเขาเนี่ยไม่ดีนะอัตลิเม็ดนี้ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นต้องต่อออกนะขาวก็จะเบียดออกนะแล้วทีนี้เนี่ยดำก็จะต่อออกอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นรูปพื้นฐานที่สุดที่ควรจะรู้ไว้นะครับผม พอเบียดออกอีกทีเนี่ยขาวก็จะเบียดออก ขาวก็จะขยายพื้นที่ที่อยู่ในมุมของตัวเองออกมานะครับผมแล้วดำเองเนี่ยรูปนี้เองเนี่ยก็จะยืดออกอีกทีหนึ่งไม่จำเป็นต้องไปเบียดเขาแล้วนะฮะเม็ดนี้ก็ยืดออกอีกทีหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะเวลาเล่นเนี่ยการเบียดลงไปเนี่ยนะมันมีแผลตัดพอเขาตัดเสร็จเกมจะซับซ้อนมากเลยและเป็นไปได้ด้วยซ้ำว่าดำเนี่ยอาจจะโดนกินก็แค่ยืดออกนะอย่างตอนที่แล้วตอนก่อนหน้านี้ผมก็มีบอกหลังจากนั้นเนี่ยนะผมดำขาวก็จะเบียดนะดำก็เบียดแล้วดำก็ขาวก็ปิดขาวก็ปิดดำก็ ตรงนี้เดี๋ยวโดนตัดนะฮะมีปากเสืออยู่ก็เชื่อมนะก็เชื่อมปากเสือนะผม รูปนี้ก็เป็นรูปที่เรียกว่าเบสิกพื้นฐานที่สุดที่ควรจะรู้เอาไว้ทั้งขาวและดำที่ตอบได้อย่างเขาเรียกเบสิกที่สุดนะผม ในตอนหลังตอนขยายที่จะอธิบายเกี่ยวกับรูปนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปนี้ให้ละเอียดไปกว่านี้สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ